ตรวจสอบปางช้างของชาวสวิสเตะหมอ ห้องข่าวภาคเที่ยง วันนี้คณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวสภาผู้แทนราษฎรลงพื้นที่ไปตรวจสอบปางช้างของนายเดวิดชาวสวิสที่เตะหมอ ขยายผลไปดูการสอบเรื่องปางช้างของนายเดวิดที่จังหวัดภูเก็ตวันนี้นายเฉลิมพงษ์แสงดีสสภูเก็ตพรรคก้าวไกลและคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวสภาผู้แทนราษฎรและปศุสัตว์จังหวัดภูเก็ตจะเข้าตรวจสอบไมโครชิปช้างในปางช้างของนายเดวิดที่ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตรวจพบช้างเลี้ยง 14 เชือกตั๋วรูปพรรณครบมีช้าง 12 เชือกที่ได้ฝังไมโครชิปประจำตัวแล้วแต่ลูกช้างอีก 2 เชือกยังไม่ได้ฝังไมโครชิปส่วนพื้นที่ปางช้างเป็นที่ดินนส3กที่นายเดวิดเช่าทำปางช้าง ความคืบหน้าการสอบสวนกรณีชายชาวสวิสเตะหมอปลายหรือแพทย์หญิงทานดาวหลังจากที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรถลางได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายเดวิดชายชาวสวิสในข้อหาทำร้ายร่างกายหมอขณะนั่งพักบันไดวิลลาหูติดหาดยามูจังหวัดภูเก็ตแล้วนายเดวิดไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วแต่ไม่ได้แจ้งข้อหาบุกรุกสถานที่บุกรุกวิลล่ากับหมอแต่อย่างใด ส่วนเรื่องการสร้างบันไดวิลล่าและสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำหาดยามูขณะนี้เทศบาลตำบลป่าคลอกที่ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีข้อหาบุกรุกพื้นที่สาธารณะกับทางเจ้าของวิลล่าที่สร้างบันไดและสิ่งปลูกสร้าง 4 จุดรุกล้ำเข้าไปในพื้นที่สาธารณะหาดยามูตำบลป่าคลอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตตำรวจได้นัดกรรมการผู้จัดการวิลล่าเข้าสอบปากคำในสัปดาห์หน้า